เด็กหญิง นิยาย
ภรรยาเจ้าชะตา บทที่สิบสี่ วันหลังข้าจะทำกิน ท่านพี่จิ้นอันอยากจะกินบ้างหรือไม่ ท่านเคยชมครั้งหนึ่งไม่ใช่หรือ ว่าข้าชงชาได้ดี ทำขนมก็พอใช้ได้ ท่านตื่นขึ้นมาก็จะได้ดื่มทั้งชาและกินขนมด้วย นางชักชวนเขา หวังลี่ถิงระลึกถึงเรื่องราวครั้งเก่าก่อน เมื่อกู่จิ้นอันไปหาพี่สาวถึงจวนสกุลหวัง นางเป็นคนเสนอตัวชงชา ขณะเฝ้ามองพวกเขาพูดคุยในศาลา หัวเราะกระซิบคำหวาน นางยืนมองอยู่เช่นนั้น อยากหนีก็ไม่กล้าหนี เพราะรู้ดีว่านานครั้งเขาจะกลับมา ต้องใช้เวลานี้จ้องเสียให้พอใจ นอกจากชงชา ยังนำขนมที่ตนเองทำมาให้ เขากินแล้วชื่นชมให้หัวใจคนทำพองฟู อิ่มเอม และภาคภูมิใจ นางบรรจงเก็บความรู้สึกอันน้อยนิดนี้ไว้ในความทรงจำ น้ำหนักกดลงบนไหล่เล็กน้อย นางไม่ได้สะดุ้งตกใจเพราะคุ้นเคยดี เป็นหลันเซอร์ที่เกาะบนไหล่ หัวของมันถูที่ข้างแก้ม หวังลี่ถิงคว้าเอาตัวมาลูบด้วยความรู้สึกรักใคร่ ขนปีกนุ่มลื่นเย็นสบาย เนื้อข้างในยังอุ่น นางคิดเอาเองว่ามันมาเพื่อประท้วง ว่าขนมหรือชาที่จะทำต้องมีส่วนแบ่งของมันด้วย มีของเจ้าแน่ ข้าจะแบ่งให้ นางเย้าก่อนจะหันกลับไปอย่างนึกได้ ที่จริงวันนี้ได้พบชางหงหวางกับหลีเจียงหวางด้วยนะเจ้าคะ เรื่องท่านกับชางเจ้าหวางขัดแย้งกันใครก็รู้ แต่ท่านเคยทำอะไรให้หลีเจียงหวางขัดข้องใจหรือไม่ พระองค์จึงจ้องมาที่ข้าอยู่บ่อยครั้ง หวังลี่ถิงเปรย ไม่ใช่ว่าต้องการคำตอบ เพียงเล่าให้ฟังด้วยความเคยชินเท่านั้น จะไปไหนมาไหน หรือพบอะไร ย่อมต้องเล่าให้สามีฟัง คล้ายกลัวเขาตื่นขึ้นมาจะไม่รู้ว่าภายนอกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ทั้งที่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ยิน หรือรับรู้สภาพแวดล้อมโดยรอบหรือไม่ ทว่าการกระทำเช่นนี้ กลับจับหัวใจใครบางคนเอาไว้แนบแน่นอย่างไม่ทันรู้ตัว เสียงหวานยังเอ่ยเรื่อยถึงเรื่องที่นึกออก เดือนหน้าบ๊วยออกผล ข้าจะซื้อมาแบ่งทำบ๊วยแห้งให้ท่าน อีกส่วนจะเชื่อม แล้วก็เอาอีกส่วนมาดองสุรา พอท่านตื่นก็คงได้ดื่มพอดี ทุกถ้อยความไม่ลืมเลือน เอ่ยราวกับว่าเขาจะตื่นขึ้นมา ทั้งขนมหวานอร่อยลิ้น และสุราบ๊วยที่หวานบาดคอ ยังรอให้เขามาชื่นชม คนข้างนอกนั่นเขาว่าผ้าปักของข้าช่วยให้โชคดี คราวนั้นหวังลี่เซียนมอบผ้าปักของข้านำมาเย็บถุงหอมให้ท่าน ท่านไม่ใช่เคยพกติดตัวหรือ ใยโชคชะตาท่านไม่ดีอย่างคนอื่นบ้าง นางเอ่ยด้วยความฉงน แต่ไม่ได้ใส่ใจ เพียงแต่ประโยคนี้กลับสะกิดใจกู่จิ้นอัน เขายังจำได้ว่าถุงหอมที่เคยเข้าใจว่าเป็นฝีมือของหวังลี่เซียนนั้น ซ่อนอยู่ใต้หมอน ตอนที่รับร่างเขากลับมา ถุงหอมใต้หมอนถูกหยิบออกไปไว้ในหีบเสื้อผ้าส่วนตัว เขาไม่เคยสนใจอีกเลย วันนี้จึงได้นึกถึงว่าเดิมนั้นเคยพกติดตัวออกไปเสมอ ช่วงเวลานั้นคลับคล้ายการรบราบรื่นไปเสียทุกครั้ง สองมือกำไว้ด้วยชัยชนะ แต่ก่อนจะไปปราบโจร เขาถอดถุงหอมซุกไว้ใต้หมอน ระลึกเพียงจะกลับมาสู่ขอหวังลี่เซียนเป็นภรรยา จึงซ่อนของสำคัญไว้ในห้องนอน ไม่ให้เสียหาย หรือเปื้อนเลือดที่จะกระทำต่อไป ใครจะรู้การทิ้งของสิ่งนี้ไว้ ทำให้ผู้ไม่เคยพ่ายใคร กลับแพ้เสียท่าให้แก่นายทหารหนึ่งง่ายๆ แค่ถีบก็ร่วงตกหน้าผา หรือตอนนั้นควรหลบเลี่ยงได้ เป็นข่าวเคราะห์ที่ต่อให้ไม่บาดเจ็บจากโจรชั่วก็อาจหลบไม่พ้น หากคราวนั้นพกไปด้วยจะเป็นอย่างไร จะรอดหรือไม่ ทว่าคิดแล้วถือว่าเป็นโชคดีในคราวเคราะห์ ยิ่งได้พบได้เห็นน้ำใจจริงของหวังลี่เซียน ยิ่งหวาดผวายามกลับมาแล้วสู่ขอมาเป็นภรรยา เห็นทีจะมีแต่ความวุ่นวายไม่จบสิ้น มีหรือจะสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเช่นหวังลี่ถิงผู้มีน้ำใจ เขาเคยรู้มาว่านางมีใจให้ บัดนี้ระลึกอย่างสุดซึ้งว่าน้ำใจนางมากล้นเพียงใด กวนหยูถิงรีบร้อน กลับมาเพียงวันเดียว นางก็เตรียมของใส่ตะกร้า ทั้งเข็มด้ายและผ้าหลากหลายสี สะดึงไม้ที่ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้ก็หยิบใส่ ยังมีดินสอถ่านไว้เขียนผ้า ที่ห่อไว้ด้วยกระดาษอย่างดี นางตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมตัว บิดามารดาย่อมสนใจท่าทางประหลาดของบุตรสาว พอเริ่มสายนางก็รีบเข้ามาออดอ้อนบิดา ก่อนจะออกไปข้างนอก เจ้าจะไปก่อเรื่องที่ไหนอีก เสนาบดีกวนเอ่ยถามบุตรสาว กวนหยูถิงนั่งกอดแขนบิดาด้วยท่าทางออดอ้อนรักใคร่ น้ำเสียงเอ่ยตอบสดใส ไปบ้านอาจารย์เจ้าค่ะ อาจารย์ที่ใด บิดาสงสัย นางโตแล้ว เรียนจบศิลปะทั้งสี่มาเนิ่นนาน ยังจะมีอาจารย์ที่ใดให้สอนอะไรอีก ทว่ามารดาผู้พานางไปร่วมงานเมื่อวันก่อนคล้ายนึกได้ บุตรสาวเล่าให้ฟังถึงสตรีที่นางหนีจากด้านหน้า ไปนั่งสนทนาที่แถวหลังเสียนาน จึงเอ่ยปากบอกสามี สะใภ้เล็กสกุลกู่เจ้าค่ะ อะไร สกุลกู่ไหน กู่จิ้นชัยเหรอ กู่จิ้นชัยที่กวนเฉินกล่าว คือนามเดิมของหยูชิงหอ ภายหลังเขาทำความดีความชอบมากมาย หวงตี้จึงพระราชทานดินแดนหยูชิงให้ครอบครอง พร้อมตำแหน่งสูงสุดในหมู่ข้าราชการทหาร กลายเป็นหยูชิงหอ ใช่เจ้าค่ะ นางชื่อหวังลี่ถิง ภรรยากู่จิ้นอัน ใครบ้างในแคว้นฉีไม่รู้จักกู่จิ้นอัน แม้งานแต่งของเขาไม่ใช่งานใหญ่โต แต่เป็นงานแปลกที่มีเพียงพิธีรับตัวเจ้าสาว ไม่ต้องไหว้ฟ้าดินกับเจ้าบ่าวที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง กวนเฉินไม่ได้ไปร่วมงาน แต่ก็รู้เรื่องนี้ดี คิดไม่ถึงว่าวันหนึ่งบุตรสาวจะไปสนิทสนมนับถืออีกฝ่ายเป็นอาจารย์ ทำไมถึงไปนับถือนางเป็นอาจารย์ นางปักผ้างามเจ้าค่ะ ฝีมือปักของนางคล้ายเจ้าของร้านปักผ้าสกุลฉู ข้าก็เลยขอให้นางรับเป็นศิษย์ เผื่อว่าหาซื้อผ้าไม่ได้ ข้าก็ปักให้ท่านพ่อเสียเอง นางว่าเวลานี้ร้านผ้าสกุลฉูมีชื่อมาก แต่ออกน้อย ออกมาครั้งหนึ่งแทบจะกลายเป็นงานประมูล ราคาที่เคยมองว่าแพงกลับถูก แย่งกันเสนอราคาที่สูงขึ้น ผ้าปักร้านสกุลฉูใช้แล้วจะโชคดี แล้วถ้าให้เจ้าปักจะกลายเป็นโชคร้ายหรือไม่ บิดากล่าวอย่างนึกขัน ความโชคดีนั้น เขาเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ฮูหยินของเขาเชื่อเต็มหัวใจ อาจเพราะพักหลังมีข่าวลือเรื่องความโชคดีออกมามากมาย ภรรยากับบุตรสาวจึงเป็นหนึ่งในผู้ยื้อแย่งเสนอเงิน อย่าว่าลูกเช่นนั้นสิเจ้าคะ มารดาเป็นสตรี เห็นบุตรสาวสนใจงานปักผ้าอย่างสตรีย่อมส่งเสริม บุตรสาวยื่นหน้า ซบไหล่ออดอ้อน จะโชคร้ายได้อย่างไรเจ้าคะ ลูกปักผ้าไปก็คิดไป ขอให้ท่านพ่อโชคดี ขอให้ท่านพ่อโชคดี อธิษฐานเช่นนี้ทุกฝีเข็ม มีแต่จะทำให้ท่านพ่อโชคดียิ่งขึ้นไป นางอาจดื้อซนไปสักหน่อย แต่ก็เป็นที่รักใคร่หลงไหลของคนทั้งจวน เพราะปากหวานเฉกน้ำผึ้งเช่นนี้เอง ทว่าความหวานระรื่นหู มีให้เฉพาะผู้ที่นางคิดว่าควรได้ ไม่ใช่จะพูดเจื้อยแจ้วไปทุกคราวทุกคน อย่างเช่นหวังลี่เซียนนั่นอย่างไร มากลั่นแกล้งดูถูกทั้งสหายใหม่ และรองแม่ทัพที่นางชื่นชมฝีมือ จึงไม่ได้เอ่ยคำหวาน แต่เป็นคำคมให้บาดทั้งหูและใจ มารดายังมีข้อห่วงใย เมื่อวานนางหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง แต่เพราะสถานที่นี้มีแต่สามีกับบุตรสาวจึงเอ่ยต่อ ฮูหยินท่านโหแสดงออกชัดว่าไม่พอใจสะใภ้คนเล็ก ขนาดแนะนำตัวยังบอกว่าเป็นคนในจวน ไม่ได้เอ่ยว่าเป็นสะใภ้ ความเป็นอยู่ของนางในจวนโหคงไม่ดีนัก มารดานางเติบโตมาในสกุลขุนนางชั้นสูง เมื่อออกเรือนก็มีสามีเป็นถึงเสนาบดี อีกทั้งบิดานางแม้แสนดีแต่ก็มิใช่มีภรรยาเดียว ยังมีแม่นางเล็กแม่นางน้อยอีกหลายคน เพียงแต่ไม่ได้ยกย่องใครให้เป็นถึงฮูหยิน สตรีเหล่านั้นต่างซ่อนตัวในเรือนด้านหลัง สงบเสงี่ยม และเพราะมีทั้งบุตรชายบุตรสาว จึงไม่หวังบุตรอื่นมาก่อความรำคาญ ทุกนางล้วนได้รับมอบยาพิเศษชนิดหนึ่ง ที่แก้ปัญหาลูกต่างบิดามารดาให้ปวดหัว และเพราะไม่ได้มีบุตรเป็นของตัวเองนี่เอง จึงสงบเสงี่ยมอย่างเชื่อฟัง มารดาย่อมรับรู้ทั้งในและกลอุบายแห่งสตรีมากมาย แค่มองครู่เดียวก็รู้แผนตลอดจนจิตใจของจงเหมยจีผู้นั้น มาตั้งแต่ก่อนมารดากู่จิ้นอันมีชีวิตอยู่เสียอีก รู้เจ้าค่ะ บุตรสาวรับเสียงใส ยิ่งรู้ก็ยิ่งสงสาร กลัวอาจารย์จะเป็นอย่างสตรีที่ปักผ้าขายให้สกุลฉู บิดาส่ายหน้า เรื่องของครอบครัวคนอื่นเขา อีกอย่างถึงเกลียดกันอย่างไรก็เป็นสกุลท่านโห กู่จิ้นชัยรักบุตรชายคนเล็กอย่างกับอะไรดี หิ้วกระเตงกันไปค่ายทหารตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ เขาคงไม่กล้าถึงขั้นให้สะใภ้ต้องมาลำบากปักผ้าขายหรอก นั่นยิ่งทำให้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ใช่หรือเจ้าคะ ลงท้ายก็เข้าข้างตัวเอง ข้าไปก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของเขา แค่ไปเรียนปักผ้า เพียงแต่เสนอหน้าไปให้เขาเกรงใจท่านพ่อท่านแม่บ้าง ภายหลังเขาจะทำอะไรกับอาจารย์ ก็จะได้ยั้งยั้งไว้ เพราะให้หน้าลูกศิษย์ เรื่องที่ว่าทำไมนางถูกชะตากับหวังลี่ถิงหนักหนาก็บอกไม่ได้ การได้เรียนปักผ้าเพราะฝีมืออีกฝ่ายเป็นอันดับแรกที่ประทับใจ อันดับต่อมาก็คงเพราะพูดคุยกันถูกคอ แม้อีกฝ่ายจะเรียบร้อย คล้ายๆสตรีชั้นสูงคนอื่น แต่กวนหยูถิงรับรู้ได้ถึงความบริสุทธิ์จากภายใน ไม่ใช่พวกกลวงข้างในใสข้างนอก นางมีสหายน้อย ก็อยากจะยึดสตรีหายากเช่นนี้ไว้ข้างกาย เอาเถิด อย่าไปก่อเรื่องก็พอ แล้วนี่แจ้งไปทางจวนโหแล้วหรือ แจ้งแล้วเจ้าค่ะ ปกติในหมู่ชนชั้นสูง จะไปจะมาที่เรือนใดต้องแจ้งไว้ก่อน แต่บางครั้งถ้าสนิทสนมกันมากก็ไม่ต้องแจ้ง อย่างฉูเฟิงเจ้าที่อ้างตัวว่าสนิทกับคนที่นอนหลับบนเตียง ไปจวนโหไม่เคยแจ้ง จงเหมยจีไม่ชอบก็ไม่กล้าว่าอะไร เพียงตำหนิลอยๆ ซึ่งฝ่ายนั้นหน้าหนาเกินกว่าจะใส่ใจ คราวนี้ก็เช่นกัน กวนหยูถิงว่าแจ้งแล้ว แต่ไม่ใช่แจ้งหูหยินใหญ่จวนโห ทว่าแจ้งกับอาจารย์ว่าจะไปเรียนปักผ้า ไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าจะไปเมื่อใด ความซุกซนทำให้นางอยากรู้ หากไปโดยไม่แจ้งจะได้เห็นสิ่งใด โดยเฉพาะความเป็นอยู่ที่แท้จริงของอาจารย์ เวลานั้นหวังลี่ถิงกำลังปักผ้าผืนใหม่ คราวนี้นางใช้ผ้าที่ดีกว่าเดิม เพราะเป็นผ้าไหมจากต่างแดน ผิวมันเรียบลื่นเหมือนเคลือบไว้ด้วยแก้ว สัมผัสยามหนาวจะอุ่นยามร้อนจะเย็น นางไม่กล้าแม้กระทั่งจะวาดภาพร่างด้วยถ่านไม้ กลัวว่าจะทำให้เนื้อผ้าเสียหาย จึงวาดผ้าลงบนผ้าขาวบางโปร่ง แล้วทาบลงไปบนผ้าค่อยๆปักไปแทนอีกทั้งเพราะผ้างามอยู่แล้ว จึงไม่ได้ปักลายเต็มผืน เพียงปักลายหงส์ตรงกลาง เอาไว้เป็นผ้าประดับห้อง ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้าอย่างเคย เมื่อปักหัวหงส์เกือบเสร็จ บ่าวรับใช้ที่เฝ้าด้านหน้าก็รายงาน ว่ามีคนมาขอเข้าพบ ฝ่ายนั้นถูกรั้งไว้ที่เรือนด้านหน้า จงเหมยจีให้คนมาตามนางไปพบแขก หวังลี่ถิงค่อนข้างแปลกใจคนมาหา เอาเฉพาะที่มาเยี่ยมสามีนั้นน้อยมาก จะมาบ่อยสุดก็คุณชายสกุลฉู แต่รายนั้นมาคราวหนึ่งก็ถึงหน้าเรือน ไม่เคยต้องให้นางไปพบที่เรือนด้านหน้า เห็นทีจะเป็นคนอื่น หวังลี่ถิงจัดเครื่องแต่งกายให้เข้าที่ เรียกสาวใช้มาเฝ้าสามี ที่นางรู้ดีว่าจะไม่ขยับย้ายหายไปไหน จากนั้นก็เดินตามบ่าวรับใช้ไปเรือนด้านหน้าแขกอยู่ในห้องรับรอง แน่นอนว่าผู้มารับหน้าไม่ใช่จงเหมยจีเท่านั้น แต่มีซ่งไปหลานอีก ที่นั่งยิ้มมองแขกอยู่ด้วย ตอนแรกนางไม่ทันเห็นว่าแขกเป็นใคร พอเห็นก็ชะงักไปครู่หนึ่ง แล้วยิ้มให้พลางยอบกายทักทาย คุณหนูกวน กวนหยูถิงที่เดิมกำลังดื่มชาอยู่ ลุกขึ้นเดินเข้ามาหานางด้วยรอยยิ้ม จับมือทักทาย อาจารย์ ข้ากำลังรอท่านอยู่เลย นางชะงักเมื่อได้ยินอีกฝ่ายเรียกอาจารย์ จึงมองเลยออกไปทางมารดาเลี้ยงของสามีกับพี่สะใภ้ที่ทำท่าไม่ค่อยพอใจ ทว่าจงเหมยจีสงบกว่า เพราะที่อยู่ตรงหน้าคือบุตรสาวสกุลกวน แม้แต่ท่านโหเองก็ต้องเกรงใจอยู่บ้าง อีกทั้งยังนับเป็นเจ้านายของบุตรชายคนเดียวที่ทำงานอยู่ในวังหลวง สกุลกวนเป็นฝ่ายราชสำนัก จะขึ้นหรือลงจากตำแหน่ง ล้วนเป็นไปได้ด้วยคำแนะนำเสนาบดีสกุลกวน จึงต้องผูกมิตรเอาไว้ ข้าจะสั่งให้สาวใช้เอาขนมมาให้ ให้ไปหลานพาคุณหนูกวนไปรอที่ศาลาในสวนก่อนก็ได้ แม้รู้ว่าการมาเยือนเป็นไปด้วยเหตุผลใด และคำที่ใช้เรียกหวังลี่ถิงคืออาจารย์ แต่นางอยากให้คุณหนูกวนสนิทสนมกับซ่งไปหลานมากกว่า นางอาจช่วยพูดแทนสามีของอีกฝ่ายได้ เกรงใจฮูหยินเจ้าค่ะ ไม่ต้องหรอก ข้ามาพบอาจารย์ ก็ขอไปที่เรือนอาจารย์เลยจะดีกว่า กวนหยูถิงปฏิเสธ แค่เห็นหน้าซ่งไปหลานก็ไม่ถูกชะตา จะให้ไปนั่งสนทนาด้วยกันทำไม ไม่สู้ไปที่เรือนอาจารย์จะสะดวกใจกว่า ความจริงถ้าคุณหนูกวนอยากเรียนปักผ้า ไม่ต้องรบกวนน้องสะใภ้ก็ได้นะเจ้าคะ ซ่งไปหลานเสนอแนะ ทุกวันนี้น้องสะใภ้ดูแลจิ้นอันก็ยุ่งมากอยู่แล้ว ร้านผ้าสกุลซ่งยังมีช่างปักผ้าฝีมือดีหลายคน ข้าจะเรียกมาให้ อาจารย์ ท่านไม่มีเวลาหรือ นางไม่ได้ตอบสะใภ้คนโตสกุลกู แต่หันไปถามสตรีที่เงียบมาครู่ใหญ่แล้ว หวังลี่ถิงยิ้มแล้วส่ายหน้า ไม่ยุ่งเจ้าค่ะ ว่างสอนได้ ถ้าเจ้าสอนคุณหนูกวน ใครจะดูแลจิ้นอัน จงเหมยจีเอ่ยถาม หรือเจ้าจะทิ้งหน้าที่ดูแลสามีให้สาวใช้ทำแทน ประโยคนั้นออกจะเป็นข้อกล่าวหาที่ไร้สาระ โดยปกติบ้านอื่นสกุลอื่นที่มีฐานะ หากมีคนป่วยหนักในบ้าน ที่เฝ้าก็ควรเป็นบ่าวรับใช้ เจ้านายเพียงมาเยี่ยมชั่วครู่ ต่อให้เป็นสามีภรรยา ก็ยังต้องมีบ่าวรับใช้ช่วยเหลือ มีนางกระมังที่จะอยู่ห่างเตียงสามีไม่ได้เลย กวนอยู่ถิงเสียอีกนึกได้ ปกติไม่มีสาวใช้ช่วยท่านดูแลรองแม่ทัพตะวันออกหรือ ตำแหน่งยศถูกกล่าวเต็ม กระทบไปถึงคนฟังอีกสองคน ท่านเป็นถึงฮูหยินน้อย ต้องเฝ้าสามีเพียงลำพังหรือ จึงละทิ้งเขาแม้ชั่วครู่ก็ไม่ได้ หรือท่านรองแม่ทัพตื่นแล้ว จึงต้องให้ภรรยาเฝ้าติดกายตลอดเวลา ย่อมต้องมี จงเหมยจีรีบกล่าว เพราะกลัวจะเข้าตัว เพียงแต่ข้าเห็นว่าลูกสะใภ้คนนี้ชอบเฝ้าสามีของนางตลอดเวลาจึงสงสัย ไม่ใช่อย่างที่คุณหนูกวนเข้าใจ เช่นนั้นก็มีเวลาสอนข้าได้ บุตรสาวสกุลกวนสรุปความ แล้วจึงลากตัวหวังลี่ถิงจากไป มารดาเลี้ยงของสามีกับลูกสะใภ้คนโต ได้แต่กัดฟันด้วยความไม่พอใจ ทว่าไม่กล้าทำอะไร เพราะสหายคนใหม่ฐานะใหญ่โตเกินกว่าจะมองข้าม ฉูเฟิงเจ้าเป็นเพียงพ่อค้า ไม่ต้องสนใจนักก็ได้ แต่คนคนนี้เป็นบุตรสาวขุนนางระดับสูง จะให้หักหน้านางได้อย่างไร นางจะฟ้องคุณหนูสกุลกวนหรือไม่เจ้าคะ ซ่งไปหลานหมายถึงเรื่องเบี้ยเลี้ยงที่ถูกหัก ไม่ต้องห่วงหรอก ต่อให้นางฟ้องก็ไม่เป็นไร คุณหนูสกุลกวนเติบโตมาในสกุลชั้นสูง นางรู้ดีว่าเรื่องบางเรื่องก็ยุ่งไม่ได้ อีกอย่างเราแค่ลดไม่ได้ตัดไปทั้งหมด ยังคงส่วนสำคัญอย่างการรักษากู่จิ้นอันเอาไว้ ต่อให้เป็นท่านโหก็ว่าได้ไม่เต็มปากหรอก นางคิดมาดีแล้วจึงกระทำ ไม่ให้คนนอกว่าเอาได้ หากจะมีข้อนินทาก็เล็กน้อยเท่านั้น สุดท้ายหันมามองสะใภ้คนโต เจ้าเองก็เก็บคำระวังอารมณ์เอาไว้ อย่าให้ฝ่ายนั้นขุ่นเคือง มันจะเดือดร้อนไปถึงจิ้นหง เจ้าค่ะท่านแม่ ในเรือนด้านหลังอันเป็นที่พักส่วนตัวของกู่จิ้นอัน กวนหยูถิงเดินกอดแขนหวังลี่ถิง ไปตลอดทางไม่ยอมปล่อย ใครได้น้องสาวเพิ่มเข้ามาหนึ่งคน สายตาสอดส่องรับรู้ว่าพอห่างจากเรือนด้านหน้า คนก็น้อยลงถนัดตา ไม่มีสาวใช้เดินขวักไขว่อีก ด้านหน้าเรือนมีเพียงบ่าวรับใช้ชายคนหนึ่ง ยืนเป็นนายประตูเฝ้ายาม จะรับของว่างหรือไม่ ข้าจะให้สาวใช้ไปขอจากเรือนใหญ่ หวังลี่ถิงหันมาถาม กวนหยูถิงยิ้มพยักหน้ารับ เอาสิ เอามาทดลองยาพิษสักหน่อย ไม่ได้เลวร้ายถึงขั้นนั้นเสียหน่อย เจ้าของเรือนถอนหายใจ คำว่าไม่ได้เลวร้ายถึงขั้นนั้น ก็อาจหมายถึงไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่เลวร้ายมากนัก แค่มองจำนวนคนก็รู้ แม้แต่เรือนอนุภรรยาของบิดาที่อยู่ด้านหลังจวน ก็ยังมีสาวรับใช้มากกว่านี้ นางเอ่ยด้วยเสียงกระซิบ ท่าน ลำบากหรือไม่ น้ำเสียงนั้นเจือด้วยความห่วงใยทว่าหวังลี่ถิงยิ้มส่ายหน้าแทนคำตอบ แล้วจูงมือนางเข้าไปด้านใน สาวใช้คนหนึ่งนั่งเฝ้า พอเห็นผู้เป็นนายก็ลุกขึ้นถอยห่างออกไป ฮูหยินน้อยสั่งงานเรื่องของว่าง แล้วก็หันมาสนใจคนบนเตียง สายตานางอ่อนโยน สัมผัสแขนของสามีแล้วลูบไล้พลางกระซิบบอก ข้าพาสหายมาพบท่าน คนที่เคยเล่าให้ฟังจำได้หรือไม่ กวนหยูถิงก้าวเข้ามาประชิดเตียง นางยังจำชายที่นางเคยเห็น ยามเขาจับกระบี่กวัดแกว่งต่อสู้ได้ ท่วงท่านั้นทั้งองอาจและเด็ดขาดอย่างยิ่ง ชายที่เคยสง่าบนหลังอาชา บัดนี้นอนหลับอย่างสงบบนเตียง แม้ยังคงใบหน้าหล่อเหลา แต่กลับดูซูบผอมลงไปมาก กี่เดือนแล้วที่นอนไม่เคยตื่นขึ้นมา กี่เดือนแล้วที่เขานิทราราวกับจะหลับไหลไปชั่วกาล นางไม่ได้ชอบเขา เพียงชื่นชม ยังรู้สึกสะทกสะท้อนใจ แต่อาจารย์ท่าทางจะรักเขามาก ถึงขนาดเสนอตัวมาแต่งงาน คงไม่ใช่แค่เพราะเกรงบารมีท่านโหหรอก อยู่ชิงโหดุดันเด็ดขาด ทว่าไม่ใช่คนขาดคุณธรรม จะไปบังคับใครได้ ดังนั้นนางต้องเต็มใจแต่งมาด้วยตัวเอง สหายใหม่ของภรรยาก้มศีรษะกล่าวด้วยน้ำเสียงแจ่มใส ข้ามีนามว่ากวนหยูถิง บุตรสาวเสนาบดีกวนเฉินเจ้าค่ะ บัดนี้มาฝากตัวเป็นศิษย์ฮูหยินท่าน ขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านด้วยนะเจ้าคะ น้ำเสียงราวกับรายงานตัวให้อาจารย์เมื่อครั้งเรียนหนังสือฟัง หวังลี่ถิงหัวเราะ นอกจากนี้ยังมีอีกตัวที่นางต้องแนะนำให้รู้จัก หันออกไปจะพบนกสีฟ้าตัวหนึ่งเกาะอยู่ที่โต๊ะริมหน้าต่าง เบื้องหน้ามีถ้วยอาหารและน้ำวางเอาไว้ ยังมีกองเศษผ้าที่นางเอามาเย็บขดคล้ายกับรังให้มันนอนยามค่ำคืน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ